สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้อ้ายจ่าพาทัวร์เนาะจ้า อ้ายจ่าเลากลับบ้านเนาะ เพิ่นก็เลยบอกว่าเพิ่นไปเห็นสัตว์มา เพิ่นว่าน่ารักว่าซั้น โตอิหยังนี่จ้า <laughs> เพิ่นพามาเบิ่งแพะเนาะจ้า แพะอยู่หลังบ้านเขาเจ้าเอามาเลี้ยงเนาะจ้า บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าพาข้อยไปเบิ่งแหน่ว่าซั้น คนอิหยังอยากเบิ่งสัตว์ <laughs> ย่างมาจ้า ย่างขึ้นมาอยู่แถวหลังบ้านนี่ล่ะจ้า เพิ่นก็อยากเบิ่งเนาะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากเลี้ยงว่าซั้นว่า สิมาอยากเลี้ยงหยัง แนวมีเวลาแหน่ก็ไคเนาะจ้าเนาะ บ่ค่อยมีเวลาโดนโดนเทื่อกลับบ้าน เพิ่นว่าเพิ่นเห็นเพิ่นเลยบอกว่าเพิ่นอยากเลี้ยง พู้นล่ะเด้อจ้า เกษียณพู้นเด้อค่อยกลับมาเลี้ยง ซื้อมาคือสิบ่มีคนเลี้ยงให้ดอกเนาะจ้าเนาะ นี่เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้แพะเด้ <laughs> มีแต่โตน่ารักเนาะจ้า โตน้อยน้อยคือหมาน้อยนี่ล่ะ อันนี้ก็สองสามเดือนแล้วเนาะจ้า เพิ่นว่ามันเพิ่งจะออกลูก เพิ่นก็ย่างไปเรื่อยเรื่อย ยืนเบิ่งโตนั้นอุ้มโตนี้มา น่ารักน่ารักจ้า เบิ่งแหน่ พู้นเพิ่นซบพร้อมเดะ <laughs> เพิ่นซบพู้นเดะจ้า น่ารักคือหยังนี่ เพิ่นมักให้คนเล่นนำ เจ้าของเพิ่นก็อยู่หลังบ้านนี่ล่ะจ้า ในหมู่บ้านเขาเจ้าก็สิเลี้ยงเป็นเหมือนอาชีพอาชีพหนึ่งเนาะจ้า ไว้แบบว่าบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังเขาเจ้าก็เลี้ยงไว้ท่าเบิ่งจ้า คันมันเหลือก็มีคนมารับซื้อเนาะจ้าเนาะ พู้นอีกโตหนึ่ง เป็นฝาแฝดกันกับน้องโตว่างหั้นเดะนี่จ้า ออกมาสองโตพร้อมกันเลยจ้า คนละสี คนหนึ่งสีน้ำตาล คนหนึ่งสีขาวเนาะ <laughs> คนละสีเดะ น้องเขาน่ารัก เพี้ยจ้า เพิ่นก็สิเอามาเลี้ยงไว้ประมาณสามสี่โมงเช้าเนาะจ้า ก็สิประมาณเที่ยง เพิ่นก็จั่งสิกลับขึ้นไปหลังบ้านเนาะจ้า ที่หม้องนี้ก็เป็นที่สาธารณะเนาะจ้า คันเอามาเลี้ยงมันก็สิบ่รก มันก็ดีอีกแบบหนึ่ง นี่ นี่คือแนวเพิ่นมักที่สุดจ้า นั่นก็คือใบกฐินเนาะจ้า หรือใบผักกะเสกนั่นล่ะ บ้านเราเอิ้นผักกะเสก มันมักหลายเดะ ว่าแต่ได้กลิ่นนี่แล่นเลยจ้า เบิ่ง บ่ได้สนใจหญ้าเลยเดะจ้า เพิ่นมักแรงแม่นใบผักกฐินนี่ล่ะจ้า เหมือนเป็นแบบ คันแม่นคนเราก็สิเป็นอิหยังที่แนวมันแซ่บแซ่บล่ะเนาะจ้า คันมีหญ้ากับมีใบกฐินนี่หญ้าบ่ได้สนใจเลยเดะจ้า เพิ่นสิกินใบกฐิน นี่แต่ละโตเพิ่นใบกฐินเบิดแล้วเพิ่นก็สิหาหญ้ากินต่อจ้า อันนี้ก็สิเป็นแพะที่พันธุ์น้อยเนาะจ้า มันจะมีหลายสายพันธุ์แต่หนูก็บ่รู้ อั่น ว่ามีสายพันธุ์ใดแหน่ แต่อันนี้มันจะเป็นโตน้อยเนาะจ้า ก็สิบ่โตใหญ่คัก เราก็ อ่า ตัวละ เนี่ย อันเนี้ยก็ตัวละสามสี่พันจั่งซี้แหมจ้า หรือว่าห้าพันหกพันบ่เกินนี้จ้า แต่ว่าคันโตน้อยน้อยก็ ตัวหว่างที่เพิ่นอุ้มอยู่นั่นก็ประมาณพันหาสองพันจั่งซี้ล่ะจ้า คันผู้ใดสนใจที่สิมาซื้อเพิ่นก็ขายเนาะจ้าเนาะ ก็ตอนนี้เพิ่นก็เลี้ยงไว้เป็นงานอดิเรกยามว่างจากการเฮ็ดไร่ ดำนา เกี่ยวข้าวเนาะจ้า เพิ่นก็สิเลี้ยง บ่ต้องไปเลี้ยงไกลเนาะจ้า ก็เลี้ยงตามหลังบ้านตามหาหญ้าหาหยังมาให้มันกินเนาะจ้า ตอนนี้ใบผักกระเฉดเบิดแล้วเนาะจ้า เพิ่นก็เลยได้ปล่อยลงหาหญ้า คนเลี้ยงหลายใบผักกระเฉดก็บ่ยังเนาะจ้า อันนี้เพิ่นเห็นใบผักกระเฉดเดะนั่น เพิ่นอยากมามุงเอา เพิ่นปีนบ่ฮอด ถ้าเบิ่งเพิ่นสิมารุมกินผักกระเฉดนำ อยากปีนแต่ว่าปีนบ่ฮอด <laughs> ก็น่ารักไปอีกแบบเนาะจ้า คือหมาน้อยนี่ล่ะ <laughs> พู้นน่ะเพิ่นสิมาแย่งเดะ เพิ่นเห็นว่าเรามาเอาใบผักกระเฉดเพิ่นสิอยากมาแย่งเราเนาะ พู้นน่ะ คักแท้ดอก ความรู้สึกเหมือนบ่แม่นแพะแล้วจ้าตอนนี้ <laughs> รู้สึกว่าเธอเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งแล้วนะคะ <laughs> ตอนนี้กำลังจะแบบว่ามาแย่งจ้า อันผู้เอาหญ้าให้นั่นก็คักแท้ดอกเนาะจ้าเนาะ ลงทุนมากเลยจ้า เบิ่งเพิ่นกำลังสิล่อ ล่อไปกินเนาะจ้า <laughs> ล่อมากินเบิ่งจ้า กำลังกินหญ้าอยู่เพิ่นเห็นเราถือมาเหมือนเพิ่นได้กินเนาะจ้าเนาะ พู้นน่ะ พากันรุมกินเด้อจ้า เพิ่นรู้ว่าอันนี้คือแนวแซ่บจั่งซี้ล่ะเนาะจ้าเนาะ หญ้านี่สิบ่ได้สนใจเลยเดะ พู้นน่ะแต่ละคนแบบมารุมกินเลยจ้า น้องน้องมีแต่โตน่ารักน่ารักเนาะจ้า แต่ละคนนี่ โอ้ย สุดยอด คันแม่นคนนี่ก็คือสิหาอิหยังแนวแซ่บแซ่บเนาะ พู้นเพิ่นกินหมดแล้วเพิ่นก็หาหญ้าต่อจ้า <laughs> อันนี้น้องสุดท้องเนาะ โตเล็กกว่าหมู่เพิ่งจะคลอด สี่สองตัวเพิ่นคลอดออกมาเป็นแฝดเนาะจ้า โตหนึ่งผั้นโตใหญ่ โตนี้ผั้นโตน้อย เพิ่นกินบ่ทันหมู่ เลยโตน้อยกว่าหมู่เนาะจ้า แฝดกัน บางเทื่อมันก็สิออกลูกเทื่อละโตเนาะจ้า แต่ว่าคันฟลุกนี่สิได้สองโตเนาะ กำลังสิกลับแล้วจ้า เพิ่นว่า <laughs> ผมอยากกลับแล้ว เพิ่นกลับแล้วเพิ่นสิชวนไปหยังต่ออีกจ้า ถ้าเบิ่ง อยู่เรือนบ่ได้พอห้านาที ชวนไปหั้นไปนี่ ถ้าเบิ่งเพิ่นสิพาไปหยังต่ออีก เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากกินหนู พาไปเบิ่งหนูจ้า เพิ่นว่า อั่น หมู่เพิ่นสิมาแต่ฝูงบินเนาะจ้า หมู่สิมาเล่นนำก็เลยว่าสิไปหาหนูมาย่างท่าหมู่ว่าซั้นว่า ข้างบ้านเนาะจ้าเนาะ เพิ่นเลี้ยงหนู เราสิพาไปเบิ่งหนูต่อจ้า อันนี้ก็คือหนูที่เพิ่นเลี้ยงไว้เนาะจ้า ก็สิเป็นฟาร์มใหญ่เลยเดะจ้า อันนี้หนูน้อย มีหนูให้กินนำเด้อจ้า อยู่บ้านนี้บ่อึดจ้า หลายอย่างแรงจ้า เทิงหนูเทิงแพะ บ่อึดแนวกินแต่ละอย่างอยากกินหยังหากินได้เลยจ้า อันนี้เพิ่นก็พามาเบิ่งเนาะจ้า อันนี้เพิ่นเลี้ยง เป็นฟาร์มของเพิ่นเองเนาะจ้าเนาะ คันผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาเบิ่งได้เนาะจ้า หนูเลี้ยงเองนะคะ รับรองความมัน ย่างแต่ละเทื่อนี่แซ่บจ้า อันนี้เป็นลูกค้าหลายรอบแล้วเนาะจ้าเนาะ เราก็ไปซื้อเพิ่นแต่ว่ารอบนี้อ้ายจ่าเอาของมาฝาก เพิ่นก็เลยบอกว่ามาเอาไปเฮ็ดกินโลดเนาะจ้า ก็เลยพากันย่างเบิ่งอยู่เนาะจ้าว่าโตใดเป็นตากิน โตใดบ่เป็นตากินเนาะค่ะ เพิ่นสิเอาไว้เอาพันธุ์นำ อันนี้โตใหญ่บ่จ้า หนูแต่ละโตนี่มีแต่โตเท่าขาก็มีเนาะจ้า เป็นโตแม่พันธุ์พ่อพันธุ์นำเนาะ เพิ่นเอาไว้ท่าให้เป็นแม่พันธุ์กับพ่อพันธุ์ อันนี้เพิ่นเอามาเบิ่งเนาะจ้าว่าเป็นตัวเถิกหรือตัวแม่ คันตัวแม่เพิ่นก็สิเอาไว้เป็นแม่พันธุ์ แต่คันตัวเถิกเพิ่นก็สิขายเนาะจ้าเนาะ หาไปเรื่อยเรื่อย <laughs> ย่างเบิ่งตัวนั้นย่างเบิ่งตัวนี้ เบิ่งจ้าอยู่ในคอกนี่ก็ประมาณเกือบสิบตัวเนาะจ้าเนาะ เพิ่นก็เอามาเบิ่ง อันนี้ตัวเถิกหรือตัวแม่ คันตัวแม่เพิ่นก็สิเอาไว้เป็นแม่พันธุ์เนาะ คันตัวเถิกเพิ่นก็จั่งสิเอาไปให้กินเนาะจ้า นี่หลายแรงจ้า เบิ่งจั่งหนึ่งก็น่ารัก เบิ่งจั่งหนึ่งก็ตาเหลือโตนเนาะ นี่ล่ะเนาะเพิ่นว่าเกิดมาเป็นแนวให้คนกินเนาะจ้า อันนี้บ่ดราม่าเนาะจ้า มันเป็นแนวกินเนาะ เราก็ต้องกิน อย่ามาดราม่าว่าเอามาฆ่าเอามานั่นมานี่บ่ได้เดะจ้า อันนี้คือมันเป็นแนวกินเนาะจ้า เราก็สิเอาไปเฮ็ดกินเนาะ คันสิว่าพามาเอาหนูไปฆ่าจั่งซั้นจั่งซี้ อันนี้ก็คือหนูที่เพิ่นเลี้ยงไว้ท่าขายเนาะจ้า ก็สามารถเอาไปกินได้ ก็สะอาดกว่าที่เราสิไปหา อันนี้มันก็สิกินพวกข้าว พวกหัวอาหาร แล้วก็พวก อ่า เพิ่นก็สิเอามันเอาอิหยังที่มันกินน่ะจ้ะ มาให้มันกิน ส่วนมากมันก็สิมันคักเดะนี่ หนูที่เลี้ยงน่ะ เวลาเราเอามาย่าง เนื้อมันจะมันมากจ้า แล้วก็กรอบ หนังนี่กรอบมากเลยจ้า น้องน้องเนาะจ้า มีแต่โตน่ารักน่ารักเดะ เพิ่นย้านเพิ่นถูกจับพู้นน่ะ เพิ่นเข้าไปหลบมุมอยู่ทางในพู้นเนาะจ้า แต่ว่ามันก็ต้องเป็นอาหารของคนเนาะ เราเลี้ยงไว้เพื่อสร้างรายได้เนาะจ้า อันนี้เราก็เอาไปย่างขายได้เนาะจ้า โดนโดนเทื่อก็จะมีคนมารับซื้อเนาะ คันผู้ใดสนใจก็สนใจสั่งเข้ามาได้เด้อจ้า หรือว่าสิมาเบิ่งเองก็ได้เนาะจ้า อยู่ขอนแก่น ตำบลบัวใหญ่ อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นนะคะ ถ้าผู้ใดสนใจเนาะ อยากสั่งซื้อหรือสนใจสิเฮ็ดฟาร์มเนาะจ้า เราก็ยินดีเนาะ นี่จ้ะเป็นฟาร์มที่เพิ่นเฮ็ดเองเนาะจ้ะ ก็หลาย อันนี้ก็คือโตใหญ่มันเนาะจ้ะ อันนี้แม่พันธุ์ โตใหญ่คักเนาะจ้ะ ที่แรกนึกว่าแมว เปิดเข้ามา โตใหญ่คัก เบิ่งอย่างหนึ่งก็น่ารัก เบิ่งอย่างหนึ่งก็เป็นตาย้าน อันนี้ก็จะเป็น อ่า มันกำลังเฮ็ดรังเนาะจ้ะ เฮ็ดรังไว้แล้ว เพิ่นสิออกลูกเนาะจ้ะ โตใหญ่คัก พู้นน่ะ เบิ่งแหน่ ข้อยเห็นทีแรกข้อยนึกว่าแมว อันนี้ก็บ่ได้ย้านเดะ เอิ้นเพิ่นคือจั่งอิหยังนี่ บ่ย้านมันโดดกัดมือ โตใหญ่แรงจ้า ประมาณแมวน้อยได้เลย <laughs> อันนี้ก็คือเพิ่นสิเฮ็ดรังแล้วเนาะจ้า เพิ่นสิพร้อมที่สิคลอดลูกแล้วเนาะจ้า ที่เห็นมุมข้างข้างนั้นคือเอาหญ้าไปไว้ท่าเฮ็ดรัง เพิ่นพร้อมที่สิคลอดลูกหรือออกลูกแล้วเนาะจ้า
มื้อนี้เราก็พาทัวร์แล้วเนาะจ้า เดี๋ยวเราสิเอาหนูไปเฮ็ดกินเนาะ ก็อย่าลืมเด้อจ้า ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม หรือว่ากดคอมเมนต์มาให้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปแหน่เด้อจ้า โดนโดนเทื่อก็จั่งสิได้เฮ็ดลงเนาะจ้า บ๊ายบาย แล้วเจอกันค่ะ